ไอ้แดงใช่ไหมน่ะ
แม่มึงไม่ได้เล่าให้มึงฟังหรือว่ามีผีมาอาละวาดในหมู่บ้านเรา ถ้าไอแดงมันเป็นผี ไปเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
ทำไมไอแดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะ ช่วงนี้มึงหมองๆคล้ำๆมึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ อิจฉาว่ะ เมื่อไหร่นะเรือคู่ของกูจะมา อ่ะ คำหนึ่งเผ็ดได้สิ ถ้าเรากินสองคน อาจจะหวานก็ได้ ป้า
ไอ้แดงถึงขั้นฆ่าคนตาย จะเข้าไปแดกศพหรือไง หัวแดงเหรอ ไหนแดง ไหน
หลวงพ่อ
ไอ้แดงกูบอกแล้วไงว่าอย่ามาแบบนี้กูกลัว
ไอแดงมันไม่มีเงาในกระจก ไอแดงมันเป็นผี ผี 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 เลิกว่าแดงมันเป็นผีได้แล้ว
ถ้ามึงไม่เชื่อพวกกู มึงลองก้มแล้วลองหา มึงจะรู้ว่าไอ้แดงคือใคร โย่
เพื่อนเพื่อนไม่อยากเล่นกับแดง เพราะว่าแดงเป็นผี
ไอ้แดงเอ้ยกูว่าเวทนามึงนะ กูมาเสนอตัวปราบผีไอ้แดงให้ หรือว่าจะให้ข้าเนี่ยทำลายวิญญาณไอ้แดงตอนนี้เลยก็ได้นะ
ไอ้ใจหมา ไอ้หยาบช้า ไอ้สามัญไอ้ดำสังกะสี
กูอยู่ของกูดีๆ คราวนี้มึงจะได้เห็นฤทธิ์กูสักคราคนกับผีอยู่ด้วยกันไม่ได้ดอก
มะลิ ถ้าแดงไม่ใช่คน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม
แดงจะเป็นอะไรก็ช่าง ยังไงก็เป็นเพื่อนเรา
นึกว่ากูจะกลัวมึงเหรอไอ้ผีน้อย
พวกเรา เล่น แดง ไฟ หนักนิดเบาหน่อยพวกเราก็จะให้อภัยกัน พวกเราจะรักกันจนวันตาย
สาธุไอ้ไข่
ไอ้ไข่พ่อมึงสินี่แดง